สวัสดีค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์นครหาดใหญ่จำกัด และผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องปัดเจ้าหน้าที่สหกรณ์ก็ จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของโครงการวันออมแห่งชาติค่ะในปี 2563 เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทุกวันที่ 31 ตุลาคมของทุกๆปีนั้น จะเป็นวันออมแห่งชาติ ซึ่งปีนี้นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์นครหาดใหญ่จำกัดของเรา ก็ได้ดำเนินงานมาเป็นปีที่ 21 แล้ว ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าในระดับหนึ่งนะคะ และในปีนี้ในส่วนของโครงการที่สหกรณ์ออมทรัพย์นครหาดใหญ่จำกัดได้จัดขึ้น ก็คือเกี่ยวกับการเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook นะคะ โดยให้สมาชิกทุกๆท่านนะคะ สามารถที่จะร่วมกิจกรรมของโครงการนี้ได้ กติกาของโครงการนี้นะคะ ก็คือให้ทุกๆท่านนะคะ เปิด Facebook นะคะของทุกๆท่านเอง นี่นะคะน้องปัดจะทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นนะคะให้ทุกท่าน พิมพ์ค้นหาที่ช่องค้นหานะคะเหมือนของน้องปัดเนี่ยน้องปัดค้นหาไว้แล้วมันก็เลยจะขึ้น แล้วปัดก็จะกดเข้าไปในส่วนของชื่อเพจสหกรณ์ออมทรัพย์นครหาดใหญ่จำกัดค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกๆท่านนะคะ กดถูกใจ เมื่อกดถูกใจแล้ว ให้ทุกๆท่านนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง มายังในส่วนของโพสต์เกี่ยวกับ การร่วมกิจกรรมวันออมแห่งชาติค่ะ ให้ทุกๆท่านกดแชร์นะคะ โดยการกดแชร์ให้ทุกท่านกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของทุกๆท่าน 1 แชร์นะคะ เป็นแชร์แบบสาธารณะนะคะ ซึ่งก็กดแชร์ได้เลย เมื่อกดแชร์แล้วนะคะ ให้ทุกท่าน เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อตอบคำถาม ว่าการที่ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ออมทรัพย์นครหาดใหญ่จำกัดของเราทำให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกท่านอย่างไรบ้างนะคะ เช่น มีหลาย ๆ ท่านตอบมาแล้วนะคะ ทำให้มีเงินออมเพิ่มความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัว หลังจากนั้นนะคะ ที่จริงจะต้องใส่ชื่อ นะคะ ชื่อนามสกุล และก็เลขที่สมาชิกของทุกๆท่านด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้ตรวจสอบการเป็นสมาชิก หลังจากที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว ถูกใจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ในส่วนของแอดมินเองนะคะ ก็จะดูในส่วนของข้อความว่าข้อความในไหนถูกใจแอดมินนะคะ แล้วก็ทีมงานเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันแรกเลยที่น้องปัดนำของที่ระลึกมาเผยแพร่ดูนะคะ ปีนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้านะคะ กระเป๋าผ้าปีนี้จะเป็นแบบมีซิปนะคะ มีหลายช่องนะคะ ทุกๆท่านสามารถที่จะใส่ของไปตลาดอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ มีที่สำคัญนะคะ ปีนี้เรามี การพิมพ์โลโก้สหกรณ์ให้ด้วยนะคะ จึงอยากขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์ทุกๆท่านนะคะ มาร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องปัดขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ